หลังจากให้อาหารกบแล้วเนาะค่ะ สาวน้อยก็สิมาเปิดน้ำค่ะ เปิดไดค่ะพี่น้องค่ะ เปิดได สาวน้อยสิปั๊มน้ำขึ้นไปใส่ในบ่อเนาะ เดี๋ยวสาวน้อยสิทำการเมี้ยนบ่อค่ะ มื้อนี้นะ เก็บกวาดบ่อ เพราะว่าสาวน้อยตั้งใจว่าสิเอาปลาดุกมาปล่อยใส่ค่ะ บ่อกบเฮาที่น้ำแห้งเนาะ บ่อกบบ่อปลาเก่าที่น้ำแห้ง เดี๋ยวสาวน้อยสิทำการเมี้ยนและสิปั๊มน้ำใส่ บัดทีนี้สาวน้อยสิเอาปลาดุกมาปล่อยใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้สาวน้อยเปิดไดซะก่อนค่ะ ไดของเฮา ไดต๊อกต๊อกของเฮา เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นสิมีสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้เนาะ บ่าวงมซาวเพิ่นเฮ็ดคันอ้าวไว้ให้สาวน้อยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ตกใจหมด <laughs> นี่ค่ะ พอเฮาเปิดไดเฮาก็สิขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าพอเฮาปิดไดไว้ เอ้า คืออย่าค่อยๆ เดี๋ยวสาวน้อยสิเบิ่งก่อนค่ะว่าน้ำขึ้นหรือบ่เนาะ เพราะว่าถ้าน้ำบ่ขึ้นนี่เฮาต้องได้ทำการโยกค่ะพี่น้องค่ะ ไป เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งน้ำในบ่อกันจ้า นี่ค่ะ เฮาสิถอดตรงนี้เลยจ้ะ นี่ เห็นบ่ น้ำเฮาไหลค่ะพี่น้องค่ะ มีแฮงค่ะ เวลาน้ำไหลแล้วนะ เดี๋ยวสาวน้อยสิปล่อยเข้าไปในบ่อค่ะ ไป เดี๋ยวเฮาไปเมี้ยนบ่อก่อนค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ บ่อนี้เนาะ สาวน้อยสิทำการเปิดน้ำใส่เบิ่งก่อนค่ะ ว่าน้ำสิอยู่บ่ เพราะว่าผ้ายางเฮาในขอบเพิ่นอยากดอกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมีบ่อนฮั่วนำเนาะ สาวน้อยสิเบิ่งว่าสาวน้อยสิปล่อยน้ำเพิ่นสิอยู่ได้ส่ำใด เดี๋ยวเฮาเอาน้ำมาใส่ก่อนค่ะ อุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยสิปล่อยน้ำใส่เบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าสาวน้อยเห็นเพิ่นเลี้ยงปลาดุกใส่ในท่อซีเมนต์ เพิ่นก็ยังเลี้ยงได้เนาะ ก็เปิดน้ำใส่บ่ได้เลิกปานใดค่ะ อันนี้ก็น่าสิเลี้ยงได้ เดี๋ยวเฮาสิใส่ผักตบลงไปเนาะ นี่แหละ สิปล่อยให้เป็นธรรมชาติอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยน้ำใส่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอีกบ่อหนึ่งค่ะ สาวน้อยสิทำการเมี้ยนอีกบ่อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่อนี้เนาะที่เฮาสิเมี้ยน แต่ว่าอันนี้ผักตบเพิ่นตุยนะคะ เพราะว่าน้ำแห้งเนาะ สาวน้อยสิทำการเอาออกเลยค่ะ บ่อนี้มันเป็นบ่ออนุบาลลูกฮวก ลูกฮวกเก่าเนาะ เพราะว่ามันน้ำแห้งไปโดนแล้วค่ะ ผักตบก็เลยตุย เดี๋ยววันนี้สาวน้อยสิทำการเปิดน้ำใส่แล้วสิเอาผักตบมาใส่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสาวน้อยสิเลี้ยงปลาดุกผ่านบ่เนาะ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวสาวน้อยขออนุญาตทำความสะอาดบ่อให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เตรียมพร้อมเพื่อสิเอาปลาดุกมาปล่อยลงค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย